ลงไง
ใช่ใช่โอ้โหนี่เราเจอทีมงานแล้วครับ
เจอแล้วครับ YouTube มีช่องของเขา
โอ้โหดูครับ สีสันครับโอ้โหดูนี่เห็นไหม
ดูครับสีสัน
มันต้องอย่างนี้เนี่ยโอเค
ครับ นี่เราจะมา
เดี๋ยวลุยกัน
เก็บวิ่งเก็บคะแนนค่ะ CITY RUN ค่ะ
City Run
City Run
ครับ
มันร้อนนะครับตัวเนี้ย
ร้อนร้อนแดดนิดนึงค่ะแต่ลมมีลมค่ะมีลม
แต่ข้างในเรา ไม่ร้อน
เรามีไฟเรามีไฟ
เรามีไฟ
มันร้อนแต่ตัวเราก็ร้อนร้อนเจอร้อนก็จะเป็น
ลุ่มล่าม
<laughs>
เฉพาะลุงนะคะ
โอเคนี่เราจะเริ่มนะครับ
สยามรัฐพิพิธภัณฑ์พี่กดดีด็อกนะ
นะ
ดีด็อกใช่ไหมครับสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ใช่ สยามรัฐโอเคเราจะกดนะของที่สวนลุมใช่ไหมต้องกดใช่
ถูก
โอเคถูก 300เริ่มต้นที่สวนลุมนะ
200พี่ไป
สวนลุมครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ได้มาแล้ว 1ข้อ 300คะแนน
ครับ สองผู้เฒ่ากำลังลุยครับตอนนี้
2ผู้เท่ากัน1สาวขาแรง
หนึ่งสาวขาแรงโอเคไป
มันได้ถ้วยนั่นมาด้วยนะ
จริงป่ะโอเคไหมโอเคไหม
สบายสบาย
สุดยอด
แดดยังไม่ลงเลยจ้า
ชิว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 
โอ้แดดเปรี้ยงนะครับ ไหนครับเนี่ยหลังสวนใช่ไหม สุดยอดเลยครับ นี่เราวิ่งหลบแดดครับ
ตอนนี้เรามาหา
วิ่งเข้าซอกตึก
ร่มไม้ชายคา
ครับไม่ไหว แดดมันเปรี้ยงเราต้องหลบอย่างเดียวตอนนี้
แรงนำครับตอนนี้
หน้าตึกออซีซั่นครับ
มันอยู่ไหนพี่
มันอยู่ข้างหน้านะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ เอ็มพอเทีย
ตอนนี้เราอยู่ ตรงไหนเนี่ย
เอ็มพอเทีย
ตรงถนนวิทยุตัดกับ เพชรบุรี
แบงค์กรุงศรี
ครับ โอเค คือตามล่าคะแนน ยังไม่ขึ้นเลยของผม โอ้นี่หมุด หลักที่ดินอะไรเนี่ยหมุด ของพระยาภักดี นะครับนี่คือพี่ไก่มาถึงสถานีชิดลมครับ โอ้แต่ว่า รถติดครับวันนี้ ติดมาก
ติดมากครับ
ยอดเลย โอ้เดินไกลไม่มี ต้องลงนี่ต้องลงนี่ ใช่นี่สถานีชิดลมครับ พระพรหมนะครับ พระพรหมเอราวัณใช่ป่ะ ครับ เราอยู่เวิลด์เทรดนะครับเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ จุดใจกลาง
ใจกลางเมืองหลวง
ใช่ถูกต้องเราจะ
ใจกลางชุมนุม
ตอนนี้เราจะไปไหนนะ
ไป
ประตูน้ำ
ประตูน้ำท่าเรือ ประตูน้ำครับ
โอเคคือตึกใบหยกนะครับ วันนี้ท่าเรือประตูน้ำ
มากเลยมาซี่สวยเลยวันนี้มา ค่ะพี่ คุณน้าค่ะ
แยกประตูน้ำนะครับ ไป
ไปยิ้มแต้มพี่ไม่ได้
อันนี้โนโวเทล อันนี้ ใบหยกนะครับ
อันนี้โนโมเทียนอันนี้มนเทียน
โอ้โหมนเทียนอยู่นี่
มนเทียนอันนี้มนเทียน
เรามาเก็บแต้มที่ ตึกใบหยกนะครับ ยังสูง ดูครับ นี่เราวิ่ง มาที่ตึกใบหยกครับ ตึกที่เคยสูงที่สุดในประเทศไทยครับ แต่ตอนนี้
ตอนนี้
ไม่ใช่ครับ นี่ดูนี่ มาถึง King Power ซอยรางน้ำนะครับ โอ้โห นี่ครับ King Power
นี่คิงพาวเวอร์ถ่ายรูปก่อนไหมถ่ายรูปก่อน
King Power
ถ่ายรูปกันดิ
King Power โอเคเซ็นเตอร์วันนะครับ สถานีรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตอนนี้ เรามาถึง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ถ่ายรูปเนี้ยไม่ติดสาวรีด้วย
สวยงาม โอ้โห จุดคะแนนอยู่ตรงป้อมข้างหน้านี่นะครับ แต่เราต้องแหกไฟแดงไป โอ้โหรถติดด้วยรถเยอะอยู่ตรงป้อมครับนี้เราวิ่งมาถึงแยกพญาไทแล้วครับ ข้างหน้าเรา ก็จะเป็นโรงแรม กมลสุโกศล นะครับผม
มาม่าใหญ่ที่สุดในโลกเชื่อดิ
โอ้โหมาม่าใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะครับไป
มาม่าใหญ่ที่สุด
พญาไทครับ
แอร์พอร์ตลิง
แอร์พอร์ตลิงก์พญาไทเชื่อมกับ BTS ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ ทางรถไฟนะครับ สายตะวันออก
เนี่ยตรงนี้เหมือนมีนะว่า
สัมภาษณ์ความรู้สึกครับณตอนนี้
ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกว่า ชิลมากเพราะว่าแต้มไม่มีเลย
ชิล ไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่ขึ้นแต่
ตอนนี้ ยังงงอยู่ฮะ
ยังงงกับตัวเองงงกับชีวิต
ว่าทำไมแต้มมันไม่ขึ้น
แต่ผมดีใจที่ผมมากับ อีลิท
เฮ้ยอีลิทไปหน้าแล้ว อีลิทมันไม่รอแล้วครับเป็นผู้หญิงด้วยนะอีลิทอ่ะ
อีลิท
เฮ้ยอีลิทใช่อันนี้ไอลิทนี่ไอลิท
แรง ไอ้นี่ไอลิท
อีลิทไปแล้ว
อีลิทแรงมากวิ่งไม่รอเราเลยปล่อยให้ชายชราในร่างเด็กสองคนเดินกันอยู่
ใช่ใช่ โอเค โอเคไปต่อ โอ้นี่อยู่ที่กรมปศุสัตว์แล้ว
กรมปศุสัตว์
เส้นพญาไทตอนเย็นๆรถเยอะพอสมควร สถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวีนะครับ โอ้ทีมงานเรา สองผู้เฒ่า อยู่ข้างหลัง นะครับวิ่งมาถึงสะพานหัวช้างครับ สะพานหัวช้างที่จะไป สยาม ดิสคัฟเวอรี่นะครับอยู่ข้างหน้า แล้วไปมาบุญครองนะครับสกายวอล์ก ตรงสยาม พารากอนแล้วนะครับ ข้างหน้าที่เห็นก็มาบุญครองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามเก็บ แต้มข้างบนนี้นะ เขาอยู่ไหนวะอยู่ข้างหน้า แต่ที่เห็นนี่คือหอศิลป์นะครับ สวยงามมากครับตรงนี้ โอ้โหตรงนี้คือมาบุญครองครับ สวยงาม
ข้ามถนนก็ไม่บอก
ถ้าเอ๋วิ่งมาก่อนจะต้องข้ามไป
ตอนนี้เราวิ่งมาถึงสนามศุภกันแล้วครับ สนามศุภาลัย ตามล่าหาแต้มก่อนนะครับ
มีต้องติดต่อสถานที่ยาแล้ว
มาสร้างภาพกันหน่อยโอ้โห
แป๊บเดียว 3,000 กว่าแล้ว
อันนี้กลุ่มผู้เฒ่าของเราครับ
สู้ผู้นำไม่ได้เลย
มาไกลมากวิ่งยามเย็น
วิ่งเร็วไม่สู้สู้รู้ให้วิ่งทางเอ้ยให้วิ่งให้รู้ทาง
นี่ครับอุทยาน100 ปี โอเค ไปต่อครับ เดี๋ยวมาถึงสามย่านมิตรทาวน์นะครับ
เอาพี่ติดเนาะ
จุด checkpoint ใหญ่ นี่ เราวิ่งมาถึงสามย่านมิตรทาวน์นะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดหัวลำโพงแล้วครับ ตรงนี้สี่แยกหรือว่าสี่แยกสามย่านมิตรทาวน์ เอาแล้วโอ้โหสับแหลกครับ สับแหลกก็แหกค่าย
เวลาน้อยเวลาน้อยเวลาเหลือน้อยไปสิ
วัดหัวลำโพงครับ
พี่ก็เหลือ100 เดียวก็เต็มแล้ว
เราวิ่งมาถึง ซอยธัญญานะครับ เกือบครบแล้วครับ 3,000 พี่เทียนนวดกันมาเมื่อจะไปไง
นี่อายุติด499แต้มที่เอามา
ไหนเฮ้ยแต้มอะไร
เนี่ย 499แต้ม
เฮ้ย จริงว่า ตอนนี้ซอยธนยะครับ โอ้เราวิ่งจนมืดคาตานะ
มาตามหาหัวใจครับ
เฮ้ยยะ สุดยอดจริงๆเลย ข้างหน้านี่คือ
ผมมาตามหาหัวใจซอยธนิยะครับ
ข้างหน้านี่คือสถานีศาลาแดงนะครับ BTS อยู่ สี่แยก นะครับแลนด์เฮาส์ ตึกคิวเฮาส์นะครับ ตามล่าหาคะแนนอยู่นะครับ อยู่สะพานไทยเบลเยียมนะครับ ถนนสาทรนะครับ สถานที่ก่อสร้างใหญ่ โครงการใหญ่มากนะครับ กำลังก่อสร้าง สน.ลุมพินีนะครับ สถานีตำรวจ อยู่หลังศูนย์ลุมนะครับ ทันเอ๋ ตอนนี้อยู่ ไอ้
แล้วเอ๋ขาดเท่าไหร่
สะพานเขียว ให้สับไปเลยบอกให้ไว
มันเหลือเท่าไหร่แต้มของเหลือเวลาเท่าไหร่
ให้เหลือเวลาประมาณ8 นาที
พี่ประสิทธิ์ถึงแล้วดิ
ถึงแล้ว ใช่อันนี้คือ
แล้วผมจะ
สะพานเขียวใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปสะพานสกายวอล์ก
ใช่ไหม
โหแต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าได้ไปที่นู่นนะพี่ประสิทธิ์
มา
ช่องนนทรีย์สะพาน
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
โคตรสวยเลย
นั่นก็ แต่มันไม่มีจุด โอเค เดี๋ยวผมอาจจะได้อีก100ข้างหน้า
ได้ตรงนี้ร้อยนะ
ตอนนี้ อ้าวขึ้นแล้วครับแต้มสุดท้าย เป็น 3,200 โอ้โหนี่เจอตัวอะไรเนี่ยเสือ
เสือครับ
อ๋อเป็นเสือโอเค
ปลอมตัวมาครับ
ปลอมตัวมา
ได้แล้วครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่สวนเบญจกิติแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเราขึ้นตรงนี้แล้วครับเพราะเราจะไปชมสะพานสารสินไม่สะพานเลยนะ
สะพานสกายวอล์ก
สกายวอล์กในสวนเบญจกิตินะครับผม
ครับหลังจากเหนื่อยวิ่งมาได้ 16,000 กิโล16,000 แต้ม
เดี๋ยว10,000นี่กี่คนนะรวมกันเนี่ย
ไม่นับหลายรอบนับ10 รอบอะ
อ๋อนับหลายรอบโอเคงั้น
ผมดูผิดตาลายเพราะสายตายาวจริงๆได้แค่
โอเค
1,600
นึกว่า 16,000 เลยกดหยุด สุดยอดครับ
<laughs> ใช่ เดี๋ยวจะไปดูสะพานตรงนู้นไงมุมสะพานตรงโค้งเห็นนะ
โอ้โหสวยงามครับตัวนี้เห็นไหมสะพานสวยๆ
เอออย่างนั้นแหละ
ต้องนั่งพี่
ใช่
สะพานที่สวนเบญจกิติ
พี่ประสิทธิ์เอากล้องพี่เร็ว
สวยงามครับ
ถ่ายด้วยเร็ว
เอากล้องพี่ประสิทธิ์เร็ว กล้อง
โอ้โหสวยงามทีมงานกำลังมาครับ สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ โอเคป่ะรีบกลับมันจะ3 ทุ่มแล้ว
ส่งรูปก่อนเมียตามแล้วทำไมป่าน
ฮะ เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
เราไม่แน่ใจตรงไหนของกทมเราน่าจะหลงฮะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้เวลา3 ทุ่มครับ
ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องครับ
เราหลงครับพี่
เราหลงใช่ไหม
พาหลง
ครับเขาบอกว่ามีคนพาหลงลุงพาหลงครับเลย
ซิกแพคนี่แหละ
ลุงซิกแพคพาวิ่งพาหลง ยังไงก็ขอติดตามใน YouTube ลุงซิกแพคได้
ลุงซิกแพคพาวิ่ง
ครับ